สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปแกะกล่องสุ่มกันนะเราเพิ่งได้มาใหม่แม่เราซื้อมาให้ เพิ่งได้มาใหม่เลยเนี่ย เราเล่นเพื่อนเราทำมาให้เดี๋ยวจะมาแกะ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะทุกคน แป๊บนึงนะก่อนแกะยาก มาก ให้ทุกคนดูแกะดูเลย แกะได้แล้วแกะได้แล้ว ตอนนี้เราแกะได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิด อันแรกเปิดมาเป็น กุชชี่ที่ไม่มีลายเลยเลยใส่ไม้แค่นี้ คือก็สโลว์อยู่นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นนี่ อย่างนี้มันคืออะไรอะ แล้วก็มีสติกเกอร์แถมมาเหมือนจะหลายแผ่นอยู่นะ มีแค่สามอย่างทุกคน เนี่ย สามอย่าง คือเรามารีวิวแค่นี้นะเพราะ เพราะของมันก็มีน้อยเนาะ บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน